รู้ไหมครับว่าผมเพิ่งค้นพบอะไรบางอย่าง ที่ทำให้ผมถึงกับอึ้งมันเป็นเรื่องที่ผมไม่เคยคิดมาก่อนเลย ว่าจะเป็นไปได้ คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางคนถึงทำอะไรได้เก่งจัง ทั้งๆที่เขาก็ฝึกแค่ครั้งเดียว แต่ทำไมเขาถึงทำได้ดีไปตลอดชีวิต และที่น่าตกใจกว่านะ ผมเพิ่งรู้ว่าเราทุกคนมีความสามารถแบบนี้อยู่ในตัว แต่หลายคนไม่เคยรู้ตัวด้วยซ้ำว่าตัวเองทำได้ ลองนึกดูนะครับ การขี่จักรยาน ว่ายน้ำ หรือแม้แต่การผูกเชือกรองเท้า เราฝึกแค่ครั้งเดียวในชีวิต แต่ทำไมเราถึงทำได้ไปจนแก่ นี่แหละครับคือความมหัศจรรย์ของสมองมนุษย์ ที่ผมจะมาเล่าให้ฟังวันนี้ และถ้าคุณรู้ความลับนี้ ผมรับรองว่าชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปตลอดกาล เพราะสิ่งที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟัง มันไม่ใช่แค่ทฤษฎี แต่มันคือความจริงที่พิสูจน์ได้ และที่สำคัญคุณก็ทำได้เหมือนกัน พร้อมจะรู้แล้วหรือยังครับ ว่าอะไรที่ฝึกครั้งเดียวแล้วติดตัวไปตลอดชีวิต แล้วทำไมมันถึงสำคัญ ขณะที่ผมต้องรีบมาแชร์ให้ทุกคนฟังแบบนี้ เรามาฟังกันเลยครับ 1. ตั้งเป้าหมายรายวันด้วยการเขียน 3 สิ่งสำคัญ เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการเปลี่ยนแปลงชีวิต มันทำให้วันที่ดูวุ่นวายและยากที่จะจัดการ กลายเป็นภารกิจที่ชัดเจนและทำได้จริง การเลือกแค่ 3 สิ่งที่สำคัญที่สุดนั้น เป็นการบังคับให้เราต้องคิดและจัดลำดับความสำคัญอย่างแท้จริง แทนที่จะพยายามทำทุกอย่างในเวลาเดียวกัน เมื่อเราเขียนเป้าหมายลงไป สมองจะเริ่มทำงานในระดับจิตใต้สำนึก เพื่อหาวิธีทำให้มันสำเร็จ การเขียนยังเป็นการสร้างพันธสัญญากับตัวเอง ต่างจากการคิดในใจที่มักจะเลื่อนลอยและเปลี่ยนแปลงได้ง่าย นอกจากนี้การได้ขีดฆ่างานที่ทำเสร็จ ยังกระตุ้นการหลั่งสารโดพามีน ที่ทำให้เรารู้สึกดีและอยากทำซ้ำ เรื่องของจิรนัยเป็นตัวอย่างที่ดี ของการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเมื่อนำวิธีนี้ไปใช้ จิรนัยเป็นฟรีแลนซ์กราฟิกดีไซเนอร์ที่ชีวิตเคยวุ่นวายและไร้ทิศทาง แม้จะทำงานหนัก แต่ก็ไม่เคยรู้สึกว่าประสบความสำเร็จ งานค้างเยอะส่งไม่ทันกำหนด และมักจะรู้สึกเครียดกับการที่ต้องจัดการงานหลายอย่างพร้อมกัน จนวันหนึ่งเขาได้ลองเริ่มเขียน3สิ่งสำคัญที่ต้องทำในแต่ละวัน ช่วงแรกเขารู้สึกแปลกๆ ที่ต้องเลือกแค่3อย่าง จากงานทั้งหมดที่มี แต่การบังคับตัวเองให้เลือกแค่3สิ่งที่สำคัญที่สุดทำให้เขาเริ่มเห็นภาพชัดว่าอะไรคือสิ่งที่ต้องทำก่อนอะไรคือสิ่งที่สามารถรอได้ การมีเป้าหมายที่ชัดเจนทำให้เขาโฟกัสได้ดีขึ้น ไม่วอกแวกไปทำอย่างอื่นเหมือนแต่ก่อน จิรนัยเริ่มเห็นว่าการทำงานของเขามีประสิทธิภาพมากขึ้น เขาส่งงานได้ตรงเวลา คุณภาพงานดีขึ้น เพราะมีเวลาโฟกัสกับแต่ละชิ้นงานมากขึ้น ลูกค้าพอใจและเริ่มแนะนำเขาต่อๆกันไป รายได้เพิ่มขึ้น และที่สำคัญคือเขามีเวลาพักผ่อนมากขึ้น ไม่ต้องทำงานดึกๆดื่นๆเหมือนแต่ก่อน การตั้งเป้าหมาย 3 ข้อต่อวัน ไม่เพียงแต่ช่วยในเรื่องงาน แต่ยังส่งผลต่อชีวิตด้านอื่นๆด้วย จิรนัยเริ่มใช้วิธีนี้กับเรื่องส่วนตัว เช่นการออกกำลังกาย การเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ หรือการใช้เวลากับครอบครัว ทำให้ชีวิตมีสมดุลมากขึ้น เมื่อเวลาผ่านไป การตั้งเป้าหมาย 3 ข้อกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตจิรนัย เขาทำมันโดยอัตโนมัติและรู้สึกว่าขาดไม่ได้ เหมือนการแปรงฟันหรืออาบน้ำ มันไม่ใช่ภาระ แต่เป็นนิสัยที่ทำให้ชีวิตง่ายขึ้น ดีขึ้น และมีความสุขมากขึ้น การที่นิสัยนี้ติดตัวไปตลอดชีวิต เป็นเพราะมันเรียบง่ายแต่ได้ผลจริง ไม่ต้องใช้อุปกรณ์พิเศษ ไม่ต้องเสียเงิน และสามารถทำได้ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหน ยิ่งทำนานยิ่งเห็นประโยชน์ และยิ่งอยากทำต่อไปเรื่อยๆ ความมหัศจรรย์ของการตั้งเป้าหมาย 3 ข้อต่อวัน อยู่ที่การทำให้สิ่งที่ดูใหญ่และยาก กลายเป็นสิ่งที่จัดการได้ มันสอนให้เราเข้าใจว่าความสำเร็จ ไม่ได้มาจากการทำอะไรยิ่งใหญ่ครั้งเดียว แต่มาจากการทำสิ่งเล็กๆ อย่างต่อเนื่องทุกวัน เหมือนการสร้างบ้านทีละก้อนอิฐ ในที่สุดเราก็จะได้บ้านที่แข็งแรงและอยู่ได้นาน นิสัยนี้ยังช่วยลดความเครียดและความวิตกกังวล เพราะเรารู้ว่าต้องทำอะไรในแต่ละวัน ไม่ต้องกังวลกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึง และไม่ต้องเสียพลังงานไปกับการคิดว่าควรทำอะไรก่อนดี เมื่อเราทำ3สิ่งสำคัญเสร็จแล้ว ทุกอย่างที่ทำเพิ่มเติมได้จะกลายเป็นโบนัสทำให้รู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้น สิ่งที่น่าสนใจคือ เมื่อเราฝึกตั้งเป้าหมายและทำให้สำเร็จทุกวัน สมองจะเริ่มคิดและวางแผนเป็นระบบมากขึ้นโดยอัตโนมัติ เราจะเริ่มมองเห็นโอกาสและวิธีการใหม่ๆ ในการทำสิ่งต่างๆ ให้สำเร็จ ความสามารถในการจัดการและแก้ปัญหา จะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นทักษะที่ติดตัวไปตลอดชีวิต 2. หยุดคิดก่อนพูดโดยการนับ 1-3 ในใจ เป็นเทคนิคที่ทรงพลังในการควบคุมอารมณ์และการสื่อสาร ช่วงเวลาสั้นๆ เพียงไม่กี่วินาทีนี้ สามารถเปลี่ยนชีวิตของคนเราได้ เพราะมันเป็นการสร้างพื้นที่ระหว่างสิ่งเร้ากับการตอบสนอง ทำให้เรามีโอกาสเลือกว่าจะตอบสนองอย่างไร แทนที่จะปล่อยให้อารมณ์ชั่ววูบควบคุม ในทางวิทยาศาสตร์ เมื่อเราถูกกระตุ้นด้วยสถานการณ์ที่ทำให้เกิดอารมณ์ สมองส่วนอะมิกดาลาจะทำงานทันที ส่งผลให้เกิดการตอบสนองแบบสู้หรือหนี การนับ1ถึง3ในใจ เป็นการให้เวลาสมองส่วนคอร์เทกซ์ซึ่งทำหน้าที่คิดวิเคราะห์ได้ทำงาน ทำให้เราสามารถตอบสนองด้วยเหตุผลมากกว่าอารมณ์ การหยุดคิดก่อนพูดไม่ได้เป็นเพียงการนับเลขเท่านั้น แต่เป็นการฝึกสติและการควบคุมตนเอง ในช่วงเวลาสั้นๆนั้น เราสามารถประเมินได้ว่า สิ่งที่กำลังจะพูดนั้นจำเป็นต้องพูดไหม เป็นความจริงไหม เป็นประโยชน์ไหม ใจเย็นพอที่จะพูดไหม จะส่งผลอย่างไรต่อความสัมพันธ์ การฝึกหยุดคิดก่อนพูด เป็นการพัฒนาสมองส่วนที่ควบคุมการยับยั้งชั่งใจ เหมือนการสร้างกล้ามเนื้อ ยิ่งฝึกบ่อย กล้ามเนื้อก็จะยิ่งแข็งแรง เมื่อฝึกไปเรื่อยๆ สมองจะสร้างวงจรประสาทใหม่ที่ทำให้การหยุดคิดก่อนพูดกลายเป็นธรรมชาติ ข้อดีของการหยุดคิดก่อนพูดมีมากมาย ลดความขัดแย้งในความสัมพันธ์ สร้างความน่าเชื่อถือ ลดความเสี่ยง ในการพูดสิ่งที่จะเสียใจภายหลัง ควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้น สื่อสารได้ชัดเจนและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ลดความเครียดและความวิตกกังวล สร้างบรรยากาศที่ดีในการทำงานและการใช้ชีวิต การฝึกให้การหยุดคิดก่อนพูดเป็นนิสัย ต้องอาศัยความอดทนและความสม่ำเสมอ เราต้องยอมรับว่าในช่วงแรก อาจจะรู้สึกอึดอัดหรือไม่เป็นธรรมชาติ แต่นี่เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเปลี่ยนแปลง เหมือนการเรียนขับรถที่ตอนแรกต้องคิดทุกขั้นตอน แต่เมื่อฝึกจนชำนาญก็จะทำได้โดยอัตโนมัติ วิธีการฝึกที่ได้ผล 1. เริ่มจากสถานการณ์ง่ายๆ ที่ไม่มีความกดดันมาก 2. ใช้การหายใจลึกๆ ร่วมกับการนับ 3. สังเกตผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเราหยุดคิดก่อนพูด 4. ให้รางวัลตัวเองเมื่อทำได้ดี 5. ไม่ตำหนิตัวเองเมื่อพลาด แต่ใช้เป็นโอกาสในการเรียนรู้ การฝึกหยุดคิดก่อนพูด ยังช่วยพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์ เพราะเราจะเริ่มเข้าใจอารมณ์ของตัวเองและผู้อื่นมากขึ้น เราจะเห็นว่าบางครั้งการไม่พูดอะไรเลย อาจเป็นการตอบสนองที่ดีที่สุด หรือการรอให้อารมณ์สงบลงก่อนค่อยพูด อาจให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่า เมื่อการหยุดคิดก่อนพูดกลายเป็นนิสัย มันจะติดตัวไปตลอดชีวิต เพราะสมองได้สร้างวงจรประสาทใหม่ที่แข็งแรง เราเห็นผลลัพธ์ที่ดีจากการควบคุมคำพูด รู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้นเมื่อสื่อสารอย่างมีสติ ความสัมพันธ์กับผู้อื่นดีขึ้น มีความเครียดน้อยลง การหยุดคิดก่อนพูดยังช่วยในการทำงานและการเรียน เพราะทำให้เราสามารถแสดงความคิดเห็นได้อย่างมีเหตุผล รับฟังผู้อื่นได้ดีขึ้น แก้ไขปัญหาอย่างสร้างสรรค์ สร้างบรรยากาศการทำงานที่ดี พัฒนาภาวะผู้นำ ในยุคที่การสื่อสารผ่านโซเชียลมีเดียเป็นเรื่องปกติ การหยุดคิดก่อนพูดหรือโพสต์ ยิ่งมีความสำคัญมากขึ้น เพราะสิ่งที่เราพูดหรือเขียนในโลกออนไลน์ อาจส่งผลกระทบในวงกว้างและคงอยู่ยาวนาน การมีนิสัยหยุดคิดก่อน จะช่วยปกป้องเราจากผลกระทบที่ไม่พึงประสงค์ การหยุดคิดก่อนพูด ไม่ได้หมายความว่าเราต้องกลัวที่จะพูด แต่เป็นการพูดอย่างมีสติและรับผิดชอบ เป็นการแสดงความเคารพทั้งต่อตัวเองและผู้อื่น และเป็นทักษะที่จะติดตัวไปตลอดชีวิต ช่วยให้เราสามารถสร้างและรักษาความสัมพันธ์ที่มีคุณค่า ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน และมีความสุขในการใช้ชีวิต 3. ตั้งคำถามกับตัวเองก่อนซื้อของ เป็นเครื่องมือทางจิตวิทยาที่ทรงพลังในการควบคุมพฤติกรรมการใช้จ่าย การถามตัวเองว่าจำเป็นจริงไหม และใช้คุ้มไหม ไม่ใช่แค่การยับยั้งชั่งใจ แต่เป็นการฝึกสมองให้คิดวิเคราะห์ และตัดสินใจอย่างมีเหตุผล เมื่อเราฝึกถามคำถามเหล่านี้บ่อยๆ สมองจะสร้างวงจรประสาทใหม่ ที่ทำให้การคิดก่อนซื้อกลายเป็นธรรมชาติ การตั้งคำถามกับตัวเอง ยังช่วยสร้างช่องว่างระหว่างแรงกระตุ้นกับการตอบสนองทำให้เรามีเวลาใคร่ครวญมากขึ้น แทนที่จะซื้อตามอารมณ์หรือแรงกดดันทางการตลาด เมื่อเราถามตัวเองซ้ำๆ สมองจะเริ่มแยกแยะระหว่างความต้องการที่แท้จริง กับความต้องการที่ถูกปลูกฝังจากภายนอก นอกจากนี้การตั้งคำถาม ยังช่วยลดความเครียดทางการเงินในระยะยาว เพราะเมื่อเราซื้อของด้วยความรอบคอบ เราจะมีเงินเหลือเก็บมากขึ้น มีหนี้สินน้อยลง และรู้สึกควบคุมชีวิตได้มากขึ้น ความรู้สึกมั่นคงทางการเงินนี้ จะส่งผลดีต่อสุขภาพกายและใจ พี่เจนเป็นพนักงานออฟฟิศวัย 32 ปี ที่มีปัญหาการช้อปปิ้งแบบหุนหันพลันแล่น เธอมักจะซื้อของตามกระแสโซเชียลตามเพื่อนร่วมงาน หรือซื้อเพราะลดราคา จนบัตรเครดิตเต็มวงเงิน และมีหนี้สินพอสมควร วันหนึ่งเธอได้อ่านบทความเกี่ยวกับการตั้งคำถามกับตัวเองก่อนซื้อของ และตัดสินใจลองทำดู พี่เจนเริ่มต้นด้วยการติดโน้ตเล็กๆไว้ในกระเป๋าสตางค์ มีคำถามว่าจำเป็นจริงไหม และใช้คุ้มไหม ทุกครั้งที่จะซื้อของ เธอจะหยิบโน้ตขึ้นมาอ่านและถามตัวเองตามนั้น ช่วงแรกรู้สึกเหมือนเป็นการบังคับตัวเอง แต่เธอก็พยายามทำต่อไป หลังผ่านไป2 สัปดาห์ พี่เจนเริ่มสังเกตว่าตัวเองใช้เงินน้อยลง โดยไม่รู้สึกลำบาก เธอเริ่มเห็นรูปแบบการใช้จ่ายของตัวเอง เช่นมักจะซื้อของเมื่อรู้สึกเครียดหรือเหงา การตั้งคำถามช่วยให้เธอหยุดคิด และหาวิธีจัดการความรู้สึกแบบอื่นแทน เมื่อเวลาผ่านไป1 เดือน การตั้งคำถามเริ่มเป็นธรรมชาติมากขึ้น พี่เจนไม่ต้องดูโน้ตอีกต่อไป เพราะคำถามเหล่านั้นจะผุดขึ้นมาในใจเองทุกครั้งที่จะซื้อของ เธอเริ่มรู้สึกภูมิใจ ที่สามารถควบคุมการใช้จ่ายได้ดีขึ้น 3 เดือนผ่านไป พี่เจนสังเกตการเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง เธอเริ่มมีเงินเหลือเก็บในแต่ละเดือน ความเครียดเรื่องการเงินลดลง บ้านไม่รกด้วยของที่ซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้ รู้สึกมีอิสระทางการเงินมากขึ้น มีความสุขกับสิ่งที่มีอยู่มากขึ้น 6 เดือนผ่านไป การตั้งคำถามก่อนซื้อกลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวตนพี่เจนไปแล้ว เธอไม่รู้สึกว่าต้องฝืนใจหรือพยายาม มันเป็นเหมือนสัญชาตญาณที่ทำงานโดยอัตโนมัติ เธอยังพบว่าทักษะการตั้งคำถามนี้ ขยายไปสู่การตัดสินใจในด้านอื่นๆของชีวิตด้วย 1 ปีผ่านไปชีวิตของพี่เจนเปลี่ยนไปมากหนี้บัตรเครดิตหมดแล้ว มีเงินออมฉุกเฉิน เริ่มลงทุนเพื่ออนาคต มีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับเงิน รู้สึกมั่นคงและมีความสุขมากขึ้น การเปลี่ยนแปลงของพี่เจน ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะการบังคับตัวเอง แต่เกิดจากการค่อยๆฝึกฝนจนเกิดความเข้าใจและความเคยชิน เธอเข้าใจแล้วว่าความสุขที่แท้จริง ไม่ได้มาจากการซื้อของ แต่มาจากความรู้สึกมั่นคง และการมีอิสรภาพทางการเงิน สิ่งที่น่าสนใจคือ นิสัยการตั้งคำถามก่อนซื้อของพี่เจน ยังส่งผลต่อคนรอบข้าง เพื่อนร่วมงานเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงและขอคำแนะนำ เธอกลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นเริ่มใส่ใจการใช้จ่ายมากขึ้น ประสบการณ์ของพี่เจนแสดงให้เห็นว่า การตั้งคำถามกับตัวเองก่อนซื้อของ สามารถกลายเป็นนิสัยถาวรได้จริง เมื่อเราเข้าใจว่าทำไมต้องทำ และเห็นผลลัพธ์ที่ดี สมองจะเริ่มทำมันโดยอัตโนมัติ เหมือนการขับรถหรือการแปรงฟัน เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่เราทำโดยไม่ต้องคิดมาก การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่เพียงส่งผลต่อสถานะทางการเงิน แต่ยังส่งผลต่อคุณภาพชีวิตโดยรวม ทำให้เรามีความสุขที่ยั่งยืน มากกว่าความสุขชั่วครู่จากการช้อปปิ้ง และที่สำคัญคือ เมื่อนิสัยนี้ฝังรากลึกแล้ว มันจะอยู่กับเราไปตลอดชีวิต ช่วยปกป้องเราจากการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น และนำไปสู่อิสรภาพทางการเงินในที่สุด
4.
การพูดขอบคุณและขอโทษ เป็นศิลปะของการแสดงออกทางอารมณ์ที่ทรงพลัง มันเป็นมากกว่าคำพูดธรรมดา แต่เป็นการเชื่อมโยงหัวใจของมนุษย์เข้าด้วยกัน เมื่อเราแสดงความขอบคุณด้วยความจริงใจ มันเหมือนการส่งพลังงานบวกออกไปในจักรวาล และพลังงานนั้นจะสะท้อนกลับมาหาเรา ในรูปแบบของความสุข ความสงบ และสุขภาพที่ดี การฝึกพูดขอบคุณและขอโทษให้เป็นนิสัยนั้น เริ่มจากการเปลี่ยนแปลงในระดับจิตใจ เราต้องเปิดใจยอมรับว่าทุกคนมีคุณค่าและความรู้สึก การแสดงความขอบคุณไม่ได้ทำให้เราต่ำต้อยลง และการขอโทษไม่ได้ทำให้เราอ่อนแอลง ตรงกันข้าม มันแสดงถึงความแข็งแกร่งภายใน ที่กล้ายอมรับทั้งด้านบวกและด้านลบของชีวิต ในทางวิทยาศาสตร์ เมื่อเราพูดขอบคุณหรือขอโทษด้วยความจริงใจ ร่างกายจะหลั่งสารเคมีแห่งความสุขหลายชนิด ทั้งเซโรโทนิน ออกซิโทซิน และโดพามีน สารเหล่านี้ไม่เพียงทำให้เรารู้สึกดี แต่ยังช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน ลดความดันโลหิตและชะลอวัย นี่คือเหตุผลที่คนที่มีนิสัยขอบคุณและขอโทษ มักมีอายุยืนกว่า ความมหัศจรรย์ของการขอบคุณและขอโทษ อยู่ที่พลังในการเยียวยา เมื่อเราขอบคุณ เราไม่เพียงแค่ชื่นชมสิ่งดีๆ แต่เรากำลังฝึกสมองให้มองเห็นแง่บวกในชีวิต เมื่อเราขอโทษ เราไม่เพียงแค่ยอมรับผิด แต่เรากำลังปลดปล่อยความรู้สึกผิด และความวิตกกังวล ที่อาจกัดกร่อนสุขภาพในระยะยาว การขอบคุณและขอโทษ ยังช่วยสร้างสะพานเชื่อมระหว่างมนุษย์ มันทำลายกำแพงของอัตตาและความขัดแย้ง ทำให้เราเห็นว่าทุกคนล้วนเชื่อมโยงกัน การมีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น เป็นปัจจัยสำคัญของการมีอายุยืน เพราะมนุษย์เป็นสัตว์สังคม ที่ต้องการการเชื่อมโยงและการยอมรับ เมื่อเราฝึกขอบคุณและขอโทษอย่างสม่ำเสมอ สมองจะเริ่มสร้างวงจรประสาทใหม่ๆ ทำให้การแสดงออกเหล่านี้กลายเป็นธรรมชาติมากขึ้น เหมือนการสร้างเส้นทางในป่า ยิ่งเดินบ่อย เส้นทางก็จะยิ่งชัดเจน จนในที่สุดมันจะกลายเป็นถนนที่เราเดินได้โดยอัตโนมัติ ความสวยงามของการมีนิสัยขอบคุณและขอโทษ คือการที่มันแผ่ขยายไปสู่คนรอบข้าง เมื่อเราแสดงความกตัญญูและความรับผิดชอบ เราก็กำลังสอนคนรอบข้างไปด้วย โดยเฉพาะเด็กๆที่มักเรียนรู้จากการเลียนแบบ นี่คือวิธีที่เราสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงในสังคม ได้ทีละคน การขอบคุณและขอโทษ ยังช่วยให้เราเติบโตทางจิตวิญญาณ เพราะมันสอนให้เรารู้จักความถ่อมตน การให้อภัยและการเห็นคุณค่าในสิ่งเล็กๆ น้อยๆ คุณสมบัติเหล่านี้ไม่เพียงทำให้เรามีความสุขมากขึ้น แต่ยังช่วยให้เราจัดการกับความท้าทายในชีวิตได้ดีขึ้น การทำให้การขอบคุณและขอโทษเป็นนิสัยที่ติดตัวไปตลอดชีวิต ไม่ใช่เรื่องยากแต่ต้องอาศัยความตั้งใจและความสม่ำเสมอ เราต้องเริ่มจากการตระหนักถึงความสำคัญของมัน แล้วค่อยๆฝึกฝนในชีวิตประจำวัน เหมือนการปลูกต้นไม้ ที่ต้องรดน้ำพรวนดินสม่ำเสมอ แต่เมื่อรากหยั่งลึกแล้ว มันก็จะเติบโตและให้ร่มเงาไปตลอดกาล ความมหัศจรรย์อีกอย่างของการขอบคุณและขอโทษ คือมันไม่มีวันสาย ไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่ เราก็สามารถเริ่มฝึกได้ และผลลัพธ์จะเกิดขึ้นทันทีที่เราเริ่ม ทั้งในแง่ของความรู้สึกภายในและการตอบสนองจากผู้อื่น นี่คือการลงทุนในความสุขและสุขภาพที่คุ้มค่าที่สุด และไม่มีวันสูญเปล่า 5. ออมเงินโดยการหักเงินเข้าบัญชีทันทีที่ได้รายได้ เป็นหนึ่งในนิสัยทางการเงินที่ทรงพลังที่สุด เพราะมันเกี่ยวข้องกับจิตวิทยาทางการเงิน และการสร้างระบบอัตโนมัติที่ไม่ต้องใช้การตัดสินใจซ้ำๆ เมื่อเราฝึกให้ตัวเองออมเงินก่อนใช้จ่าย สมองจะเริ่มมองว่าเงินที่เหลือหลังออมคือเงินที่ใช้ได้จริง ไม่ใช่มองว่าเงินออม คือส่วนที่เหลือจากการใช้จ่าย การสร้างนิสัยการออมแบบอัตโนมัตินี้ เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงทางจิตวิทยาที่ลึกซึ้ง เมื่อเราเริ่มเห็นผลของการออมสะสม สมองจะหลั่งสารโดพามีน ซึ่งเป็นสารแห่งความสุขทำให้เรารู้สึกดีทุกครั้งที่เห็นเงินออมเพิ่มขึ้น นี่คือการสร้างวงจรแห่งความสุขที่เชื่อมโยงกับพฤติกรรมการออมทำให้การออมกลายเป็นนิสัย ที่ให้ความรู้สึกดีและอยากทำต่อเนื่อง นอกจากนี้การออมเงินทันทีที่ได้รายได้ ยังช่วยลดความเครียดและความวิตกกังวลเกี่ยวกับการเงิน เพราะเรารู้ว่ามีเงินสำรองที่เติบโตขึ้นเรื่อยๆ ความรู้สึกมั่นคงนี้จะส่งผลต่อการตัดสินใจในชีวิตด้านอื่นๆ ทำให้เรากล้าที่จะวางแผนระยะยาว กล้าที่จะลงทุนในตัวเอง และมีความยืดหยุ่นทางการเงินมากขึ้น การออมแบบอัตโนมัตินี้ ยังช่วยป้องกันการใช้จ่ายเกินตัว เพราะเมื่อเราเห็นยอดเงินในบัญชีที่ใช้จ่ายน้อยลง เราจะระมัดระวังการใช้จ่ายมากขึ้นโดยอัตโนมัติ สมองจะปรับตัวให้มีความพึงพอใจ กับการใช้จ่ายในขอบเขตที่เหมาะสม ไม่รู้สึกว่าต้องใช้เงินให้หมดทุกเดือน เรื่องของกวี กวีเป็นกราฟิกดีไซเนอร์อิสระวัย 25 ปี รายได้ไม่แน่นอน บางเดือนมาก บางเดือนน้อย ทำให้การวางแผนการเงินเป็นเรื่องยาก เขามักจะใช้จ่ายหมดทุกเดือนและไม่มีเงินเก็บ จนกระทั่งวันหนึ่งเขาได้อ่านเรื่องการออมแบบอัตโนมัติ และตัดสินใจลองทำดู กวีเริ่มต้นด้วยการเปิดบัญชีออมทรัพย์ใหม่ที่ไม่มีบัตร ATM และตั้งค่าให้เงิน 30% ของรายได้ทุกก้อน ถูกโอนเข้าบัญชีนี้ทันทีที่ได้รับ ช่วงแรกเขารู้สึกกังวลว่าเงินที่เหลือจะไม่พอใช้ แต่เขาบังคับตัวเองให้ปรับตัวกับรายได้ที่น้อยลง หลังผ่านไป 3 เดือน กวีเริ่มเห็นเงินก้อนแรกสะสมในบัญชีออม เขารู้สึกภูมิใจและมีความหวังมากขึ้น การเห็นตัวเลขในบัญชีออมเติบโตขึ้นทำให้เขามีแรงจูงใจที่จะออมต่อไป บางครั้งเขายังเพิ่มเปอร์เซ็นต์การออม ในเดือนที่มีรายได้พิเศษด้วย เมื่อเวลาผ่านไป1 ปี การออมเงินกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตกวีไปแล้ว เขาไม่รู้สึกว่าต้องฝืนใจออมอีกต่อไป และยังพบว่าตัวเองสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขกับเงินที่เหลือ เขาเริ่มวางแผนการลงทุนระยะยาว และมีความมั่นใจในอนาคตมากขึ้น แม้ในช่วงที่งานน้อย หรือมีค่าใช้จ่ายฉุกเฉิน กวีก็ยังคงรักษานิสัยการออมไว้ แม้จะต้องลดเปอร์เซ็นต์ลงบ้าง แต่หลักการออมก่อนใช้ยังคงอยู่ เพราะเขาเข้าใจแล้วว่า นี่คือการลงทุนในอนาคตของตัวเอง สิ่งที่น่าสนใจคือ นิสัยการออมของกวียังส่งผลต่อการตัดสินใจในด้านอื่น ๆ ของชีวิต เขาเริ่มมองหาโอกาสในการเพิ่มรายได้ พัฒนาทักษะใหม่ ๆ และมีวินัยในการทำงานมากขึ้น เพราะเข้าใจคุณค่าของเงินและเวลามากขึ้น การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับกวี แสดงให้เห็นว่าการออมเงินสามารถกลายเป็นนิสัยถาวรได้จริง เพราะมันไม่ใช่แค่การบังคับตัวเอง แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงมุมมอง และความสัมพันธ์ที่มีต่อเงิน เมื่อเราเห็นประโยชน์และผลลัพธ์ที่ดี สมองจะเริ่มมองว่าการออมเป็นเรื่องปกติและจำเป็น เหมือนการหายใจหรือการทานอาหารทำให้การออมกลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวตนไปโดยอัตโนมัติ อ่านหนังสือก่อนนอน เป็นนิสัยที่ทรงพลังมากกว่าที่หลายคนคิด มันไม่ใช่แค่การรับความรู้หรือความบันเทิง แต่เป็นการปรับเปลี่ยนการทำงานของสมองและฮอร์โมนในร่างกายอย่างลึกซึ้ง เมื่อเราอ่านหนังสือก่อนนอนแม้เพียง 10 นาที สมองจะเริ่มสร้างวงจรใหม่ที่เชื่อมโยง ระหว่างการอ่านความรู้สึกผ่อนคลาย และการนอนหลับที่มีคุณภาพ เมื่อเราทำซ้ำๆทุกคืน สมองจะเริ่มหลั่งสารเซโรโทนินและเมลาโทนิน ในช่วงเวลาที่เราอ่านหนังสือโดยอัตโนมัติทำให้รู้สึกผ่อนคลายและง่วงนอนตามธรรมชาติ ต่างจากการใช้มือถือหรือแท็บเล็ตที่แสงสีฟ้าจะไปรบกวนการทำงานของฮอร์โมนเหล่านี้ การอ่านหนังสือจึงเป็นเหมือนสัญญาณ บอกร่างกายว่าถึงเวลาพักผ่อน นอกจากนี้การอ่านหนังสือก่อนนอน ยังช่วยตัดขาดจากความเครียด และความวุ่นวายในชีวิตประจำวัน เมื่อเราจดจ่อกับเรื่องราวในหนังสือ สมองจะหยุดคิดวงเวียนกับปัญหาต่างๆ ทำให้จิตใจสงบ และพร้อมสำหรับการพักผ่อน เหมือนการทำสมาธิรูปแบบหนึ่ง แต่แทนที่จะต้องพยายามทำจิตให้ว่าง เราปล่อยให้จิตใจลื่นไหลไปกับเรื่องราวในหนังสือ การอ่านหนังสือก่อนนอน ยังกระตุ้นจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ ต่างจากการดูหนังหรือซีรีส์ที่ภาพทุกอย่างถูกกำหนดมาแล้ว การอ่านทำให้เราต้องสร้างภาพในหัว จินตนาการถึงตัวละครฉากและเหตุการณ์ต่างๆ ทำให้สมองได้ออกกำลังอย่างสร้างสรรค์ก่อนพักผ่อน เมื่อทำเป็นประจำ การอ่านหนังสือก่อนนอนจะกลายเป็นความสุขที่เรารอคอย เหมือนการได้หลบหนีไปสู่โลกอีกใบที่เราเลือกเอง บางคนชอบอ่านนิยาย บางคนชอบอ่านหนังสือธรรมะ บางคนชอบอ่านหนังสือพัฒนาตัวเอง ไม่ว่าจะเลือกอ่านแนวไหน สิ่งสำคัญคือความรู้สึกดีที่ได้มีเวลาส่วนตัวกับหนังสือ การที่นิสัยนี้จะติดตัวไปตลอดชีวิต เป็นเพราะมันให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่ามาก ทั้งในแง่ความรู้ที่ได้รับความเพลิดเพลิน การพักผ่อนที่มีคุณภาพ และการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง ยิ่งอ่านมากเราก็ยิ่งอยากอ่าน เพราะสมองจะเชื่อมโยงการอ่านกับความรู้สึกดีๆเหล่านี้ นอกจากนี้การอ่านหนังสือก่อนนอน ยังช่วยพัฒนาความจำและความเข้าใจ เพราะในช่วงที่เราหลับ สมองจะประมวลผลและจัดเรียงข้อมูลที่ได้รับทำให้เราจำสิ่งที่อ่านได้ดีขึ้น และสามารถเชื่อมโยงความรู้ใหม่กับสิ่งที่เรารู้อยู่แล้ว ที่สำคัญการอ่านหนังสือก่อนนอน เป็นการลงทุนในตัวเองที่ให้ผลตอบแทนไม่รู้จบ ยิ่งอ่านมากความรู้ก็ยิ่งทบทวี ความคิดก็ยิ่งแตกฉาน และโลกทัศน์ก็ยิ่งกว้างขึ้น เป็นการสะสมทรัพย์สินทางปัญญาที่ไม่มีวันหมด และไม่มีใครสามารถขโมยไปได้ เมื่อการอ่านหนังสือก่อนนอนกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เราจะรู้สึกขาดอะไรไปถ้าไม่ได้อ่าน เหมือนกับที่เรารู้สึกไม่สบายตัวถ้าไม่ได้แปรงฟันก่อนนอน นี่คือสัญญาณว่านิสัยนี้ได้ฝังรากลึกและจะอยู่กับเราไปตลอด การอ่านหนังสือก่อนนอน ยังเป็นการสร้างแบบอย่างที่ดีให้กับลูกหลาน เมื่อพวกเขาเห็นเราอ่านหนังสือเป็นประจำ พวกเขาก็จะซึมซับนิสัยรักการอ่านไปด้วย เป็นการส่งต่อนิสัยดีๆ ไปสู่คนรุ่นต่อไป และแม้ในยุคดิจิทัลที่มีสิ่งเร้ามากมาย การอ่านหนังสือก่อนนอนก็ยังเป็นกิจกรรมที่มีคุณค่าไม่เปลี่ยนแปลง เพราะมันให้ประสบการณ์และความรู้สึกที่เทคโนโลยีไม่สามารถทดแทนได้ เป็นช่วงเวลาที่เราได้อยู่กับตัวเอง ได้คิดได้จินตนาการ และได้เติบโตทางปัญญาอย่างเงียบๆแต่มั่นคง สุดท้าย หากคุณชอบเนื้อหาสาระดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องปลุกยักษ์ในตัวคุณด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ